สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวนนิชาลาตี
ดิฉันนางสาวนภัสสรเชื่อมนอก
ดิฉันนางสาวจิรภาสิทธนา
ดิฉันนางสาวกรกมลตะพุ
พวกเรานักเรียนระดับชั้นปวช2/1
คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาพลังงานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม
อาจารย์ผู้สอนสุวรรณวงศ์ศรีแก้ว
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องพลังงานและทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่มีวัน พลังงานแสงอาทิตย์คือพลังงานทดแทนชนิดหนึ่งที่สามารถผลิตได้จากการแผ่รังสีของดวงอาทิตย์ ที่อยู่ในรูปแบบของแสงแดด ซึ่งให้พลังงานแสงแดดและพลังงานความร้อน พลังงานแสงอาทิตย์ถือเป็นพลังงานหมุนเวียนที่สะอาดไม่ก่อให้เกิดมลพิษ หรือส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ลมเป็นทรัพย์พลังงานจลน์ที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศสองบริเวณ ที่มีอุณหภูมิแตกต่างกัน ในปัจจุบันมนุษย์นำพลังงานจลน์มาใช้ประโยชน์มากขึ้น เนื่องจากเป็นพลังงานหมุนเวียนที่สะอาดนำมาใช้ประโยชน์เปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงานกลด้วยกังหันลม ก่อนเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานไฟฟ้า หรือใช้พลังงานกลในการสูบน้ำสีข้าวเป็นต้น น้ำเป็นทรัพย์พลังงานรูปแบบหนึ่ง ซึ่งอาศัยพลังงานจากการเคลื่อนที่ของน้ำที่กักเก็บไว้เหนือเขื่อนสูง มีการเปลี่ยนรูปจากพลังงานศักย์โน้มถ่วง เป็นพลังงานจลน์ ไปหมุนกังหันน้ำให้เป็นพลังงานกล ก่อนเปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงานไฟฟ้า หรือใช้พลังงานกลจากการหมุนเวียนของกังหันน้ำ ในการชลประทาน การสีเม็ดพืช การทอผ้า และใช้ลงเลื่อย นอกจากนี้ยังมีพลังงานจากการไหลของน้ำ น้ำขึ้น น้ำลงอีกด้วย
ความร้อนใต้พิภพเป็นทรัพยากรพลังงาน ที่ปรากฏให้เห็นในรูปของบ่อน้ำร้อน น้ำพุ ไอน้ำร้อน โคลนเดือด เป็นต้น
ชีวมวล เป็นพลังงานที่ได้จากมวลสารในสิ่งมีชีวิต ทั้งพืชและสัตว์ ป่าไม้เป็นแหล่งทรัพยากรของพลังงานประเภทนี้ เช่น ไม้ฟืนและถ่านจากป่า
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ